rindere chan โอ้โหยรอจนลากงอกเลย ตอนนี้นะคะ The Sims สี่ มีวัยเด็กเล็กแล้วค่ะ ดูรูปสิคะ เหมือนทุกคนย้อนวัยเด็กเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอัปเดตเกมทั้งทีเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้าง เขาบอกว่าวัยเตาะแตะมาถึงแล้ว มีมากมายหลายวิธีที่จะช่วยให้เจ้าตัวน้อยของคุณเติบโตได้อย่างร่าเริง คุณสามารถเพิ่มพวกเขาได้ในโหมดสร้างซิม หรือหากมีเด็กทารกในบ้านก็เร่งการเจริญเติบโตพวกเขากันเลย หรือจะรับอุปการะเจ้าตัวน้อยก็ได้นะ มอบความรักให้กับเหล่าตัวน้อยวัยซน แสดงความรักให้กับเหล่าตัวน้อย สอนพวกเขาให้หัดพูด หัดเดินและฝึกใช้กระโถน ช่วยพัฒนาความคิดของพวกเขา จากการเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านหนังสือ และเล่นของเล่นเพื่อเสริมสร้างจินตนาการ ป้อนอาหารให้เด็กน้อยวัยเตาะแตะที่เก้าอี้ยกสูง พาพวกเขาเข้านอนที่เตียงเล็กเตาะแตะ <laughs> น่ารักจัง จะช้าอยู่ทำไมคะ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเริ่มเล่นเกมใหม่นะคะ ว้าย น่ารักกุ้งกิ้ง <laughs> สวัสดีค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ในโหมดสร้างนะคะ เราก็สร้างเด็กจากพันธุกรรมนะคะ แม่ก็เบลล่านะคะ ส่วนพ่อก็เอ็ดเวิร์ดค่ะ ก็เบลล่ากับเอ็ดเวิร์ดจากเรื่อง Twilight นะคะ The Sims สี่ จะมีภาคเสริมแวมไพร์เข้ามาใหม่ค่ะ ซึ่งพี่รินนะคะก็ได้โพสต์ลงใน Facebook แล้วเนาะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็ขอบอกในคลิปนี้เลยค่ะว่าจะทำภาคใหม่แน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นภาคของ Twilight แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างลูกสาวของเบลล่ากับเอ็ดเวิร์ดกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองกดสุ่มลูกสาวดูนะคะว่าเขาจะสุ่มมาหน้าตาเป็นยังไงบ้าง <laughs> โอ้โห แหวนมากลูก อืม หนูทำไมหน้าตาอย่างนั้นล่ะ อู้ ตัวขาวนะคะ น่ารักมุ้งมิ้ง เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ขาวยังไงล่ะ นี่ก็จะมีเด็กเล็กมากมายเลยนะคะ ดูสิ น่ารักอ่ะ <laughs> เราจะเลือกหน้าตาผู้หญิงคนนี้นะคะ แต่ว่าเราก็สร้างจากพันธุกรรมแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนนี้น้องยังเด็กนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นเนี่ยน้องจะหน้าตาคล้ายพ่อหรือแม่ แต่ว่าเราก็สามารถมาปรับได้นะคะ ปกติเลยค่ะ นี่อันนี้เดี๋ยวเราลองปรับนิดนึงเนาะ ตาแบบไหนน่ารักแล้วเนี่ย แบบนี้ไหมคะ หนูจะได้เหมือนว่ามีตาสองชั้น ปากละจ๊ะ อืม แบบนี้ไหมคะ ปากบนเจอเจอนิดนึง <laughs> อุ้ย ดูสิคะ ดูด้านข้าง ปากนิดจมูกหน่อยค่ะ จมูกนะคะ เราก็ปรับได้เหมือนกันเนาะ อุ้ย ดูดิ นี่ มีจมูกนิดนึงนะคะ หรือว่าเราจะเข้าโหมดแก้ไขรายละเอียดนะคะ แล้วก็ปรับเองแบบนี้ได้เนาะ แต่ว่าอย่างว่านะคะ เด็กๆก็จะหน้าตาประมาณนี้ น่ารักหรือน่ากลัวดีเนี่ย ก็เดี๋ยวเติมคิ้วให้นิดนึง เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคิ้วแบบอื่นนะคะ คิ้วเข้มไปไหม แบบไหนดีอะคะ อ่ะ ปรับคิ้วนิดนึง ปรับคิ้ว อุ้ย คิ้วประมาณไหน อยากให้แบบนิดๆน่ะ ประมาณนี้เหรอ ก็ปรับหูนะคะ เป็นเด็กหูกลาง อ่ะ หูปกติดีกว่า ทรงผมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทรงผมเนี่ยก็มีประมาณหกทรงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทรงผู้หญิงกับทรงผู้ชายปนๆกันไปเนาะ แต่เราจะเลือก โอ้โห หัวล้านมาก จะเลือกทรงผมแบบนี้ค่ะ อืม ต่อไปมาที่เสื้อผ้ากันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยค่ะ เสื้อผ้าก็จะมีแบบผู้หญิงหลากหลายสีเลยนะคะ นี่ เป็นชุดกระโปรงนะคะ สีชมพูสีแดง ต่อไปก็ชุดขนมเค้กค่ะ นี่ก็จะมีหลากหลายชุดนั่นแหละ ต่อไปก็ชุดเอี้ยมนะคะ เด็กน้อยน่ารัก อืม แล้วก็ชุดไดโนเสาร์ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เออ <laughs> ใช่ไหม อืม ชุดนอนอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าผมหายไปไหนเนี่ย ฮะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้เป็นชุดของเอเลี่ยนนะคะ เป็นลูกของเอเลี่ยน ก็จะใส่กางเกง คล้ายๆแบบผ้าอ้อมเรืองแสงนะคะ เราจะใส่ชุดไหนดีเอ่ย ก็มีทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันเนาะ อืม เสื้อก็หลายแบบเลย นี่แล้วก็มีเสื้อแขนยาวด้วยนะคะ แล้วก็มีแขนยาวอีกแล้วค่ะ ลายน่ารักกุ้งกิ้ง อันนี้เสื้อเด็กผู้ชาย นี่แล้วก็เสื้อผู้ชายนะคะ ผสมกันไปผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดว่าอย่างนั้นเถอะ น่ารักดี เฮ้ย กระต่ายน้อย กระต่าย ต่อไปดูที่กางเกงค่ะ กางเกงก็จะมีผ้าอ้อมที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็กางเกงปกติกระโปรงค่ะ กระโปรง กางเกงยีน อืม น่ารักอ่ะ ก็มีหลายสีเนาะ โอ้ อันนี้น่ารักจังเลย <laughs> ดูหน้าน้องสิคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีหมวกด้วยนะคะ หมวกของเด็กๆ นี่ก็จะมีสองแบบนะคะ หมวกแบบนี้แล้วก็หมวกแบบนี้ค่ะ โห หน้าผากเถิกมาก แต่วันนี้เราจะไม่ใส่หมวกนะคะ เพราะว่าเราจะมัดแกะสองข้าง เดี๋ยวไปดูในส่วนของรองเท้านะคะ อันนี้รีวิวให้ดูกันก่อนเนาะว่ามีแบบเสื้อผ้าอะไรบ้างนะคะ ยังไม่เลือกเลยว่าจะใส่ชุดไหน นี่รองเท้า มีสำหรับผู้หญิงทั้งสามแบบเลยนะคะ อืม สำหรับชุดประจำวันนะคะ พี่ลินจะให้น้องใส่ชุดนี้ค่ะ สีชมพูน่ารักมุ้งมิ้ง เดี๋ยวเราไปดูชุดทางการกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวชุดทางการเนี่ยจะขอแบบสุ่มเนาะ เพราะว่าจะมีสำเร็จรูปไว้อยู่แล้ว ใส่สีเหลืองเลยเป็นไง <laughs> หนูมีถุงน่องด้วย ต่อไปเป็นชุดนอนค่ะ ชุดนอนหนูจะใส่แบบไหนดีนะ สีฟ้า สีชมพู หรือว่าจะเป็นแบบนี้ โอ้ ตัวขาวมากเลยนะคะ แบบนี้ให้เด็กผู้ชายใส่ดีกว่า เพราะว่าเราไม่เห็นทรงผมข้างในเนี่ย มองไกลๆนึกว่าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย แบบ ดูดิ <laughs> เดี๋ยวเราใส่แบบ อ่า สีอะไรดีเอ่ย สีเขียวแล้วกันนะคะ อืม ทำไมคิ้วหนูสีดำอ่ะ เลือกสีน้ำตาลหรือยัง น้ำตาลเข้ม โอเค ชุดนอน ต่อไปก็เป็นชุดใส่งานเลี้ยงนะคะ โอ้โห เด็กแนว ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> น่ารักมากเลย รู้สึกมุ้งมิ้งนะคะ ดูสิ อันนี้ชุดเด็กผู้ชายนี่นา แต่เราก็ใส่ได้ นี่มีสองแบบนะคะ โอ้โห แนวมาก เฮ้ย หวัดดี หนูชื่ออะไรอะหนูยังไม่มีชื่อเลย <laughs> ถ้าตามในเรื่องทไวไลท์นะคะ ลูกสาวของเอ็ดเวิร์ดกับเบลล่าเนี่ยชื่ออะไร เลเนสเม่ใช่ไหม เลเนสเม่คัลเลนนะคะ เดี๋ยวเราก็เลือกเสียงได้นะ นี่ <laughs> ถ้าเดินเป็นท่าอย่างนี้อยู่นะคะ เพราะว่าเด็กๆต้องแบบมีการพัฒนาในการหัดเดินฝึกเดินอะไรว่ากันไปนะคะ ความสัมพันธ์ก็คือมีเบลล่าเป็นแม่เอ็ดเวิร์ดเป็นพ่อ เห็นไหมล่ะว่าจะมีนิสัยอื่นๆนะคะ เพิ่มเข้ามาสำหรับเด็กด้วยนะ อันแรกเนี่ยเป็นนิสัยขี้เล่นนะคะ <laughs> ดูดีดูดีหัวเราะด้วยอ่ะ เรามาอ่านกันดีกว่า ขี้เล่นเขาบอกว่า พวกเขาทั้งขี้เล่นและขี้สงสัยในเวลาเดียวกัน เจ้าตัวน้อยจะชอบฟังเรื่องตลกและร่าเริงบ่อยๆ ต่อไปซุกซนนะคะ ดูสิ เอ้า ซุกซนแต่ร้องไห้ เจ้าตัวเล็กจะชอบสร้างปัญหาทั้งโยนสิ่งของต่างๆด้วยความโกรธ และเป็นนักร้องไห้อันดับหนึ่งเลยล่ะ แต่การทำให้พวกเขามีความสุขก็จะสามารถเอาชนะอารมณ์ทางลบได้ด้วย เด็กซุกซนบางทีก็น่ารักนะ แต่บางทีก็เอาแต่ใจเกินไป ต่อไปนะคะ อืม ดูดีดูทำหน้าดิ ตัวติดหนึบ เขาบอกว่าเหล่าเด็กน้อยวัยเตาะแตะจะหลีกเลี่ยงซิมที่อยู่นอกบ้าน และจะรู้สึกเศร้าเมื่อรู้ว่าตนเองถูกทิ้งไว้ลำพัง พวกเขาจะได้รับทักษะพิเศษ เมื่อพวกเขา เมื่อพวกเขาได้รับการสอนและจะฟื้นฟูอารมณ์ไม่ดีได้เร็วมากเมื่อรู้สึกสบายตัว น่าจะตัวติดหนึบก็ติดพ่อแม่อะไรทำนองนี้เนาะ ต่อไปนะคะ น่าคบหาเหรอ เป็นเด็กที่น่ารักใช่ไหมล่ะ เหล่าเด็กน้อยวัยเตาะแตะเหล่านี้ชอบพูดคุย และจะพัฒนาทักษะการสื่อสารได้เร็วขึ้น พวกเขาจะไม่รู้สึกอึดอัดเมื่อพบเจอคนแปลกหน้า พวกเขายังสามารถแบ่งปันความรักให้กับซิมคนอื่นๆ น่าจะเป็นมิตรอะไรทำนองนี้เนาะ อู้อันต่อไปค่ะ เขาบอกว่า <laughs> ดูดิ บินเลยอ่ะ มีพละกำลัง ชื่นชอบการสำรวจเป็นที่สุด พวกเขาจะได้รับทักษะการเคลื่อนไหวเร็วขึ้นนิดหน่อย และจะรู้สึกเศร้าเมื่อไม่ได้ออกจากบ้าน เป็นเด็กที่แบบมีกำลังเยอะสตรองใช่ไหม อันต่อไปนะคะ อู้ เป็นรูปมงกุฎ <laughs> ดูดิ ดูดิ เขาบอกว่ารักอิสระนะคะ เหล่าเด็กน้อยวัยเตาะแตะจะรักอิสระ และไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่ง พวกเขาจะได้รับทักษะพิเศษเมื่ออยู่คนเดียว และไม่ชอบให้คนอื่นมาสนใจ อ๋อ เป็นเด็กรักอิสระนี่เอง น่าจะประมาณนั้นนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย รักอิสระไง ต่อไปอยากรู้อยากเห็นนะคะ อุ๊ยดูดิ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เอามาอีกรอบนึงได้ไหม ดูดิ ดูดิ อูอู อะไรวะ เออเออ มีเกาหัวด้วยนะ อยากรู้อยากเห็น พวกเขาจะเป็นนักสำรวจที่ขี้สงสัย และจะได้รับทักษะคิดเร็วขึ้นเล็กน้อย พวกเขาจะมีความสุขมากเมื่อได้เรียนรู้อะไรสักอย่าง และจะรู้สึกเศร้าเมื่อไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย อันสุดท้ายนะคะ เทวดาตัวน้อยค่ะ ว้าว มีเทวดาอยู่บนหัวด้วย เด็กน้อยวัยต่อแตะจะเป็นมิตร พวกเขาไม่เคยโกรธเคืองและจะไม่โยนสิ่งของเพื่อระบายความโกรธแน่นอน พวกเขาพูดคุยกับ เอ่อ เหล่าคนแปลกหน้าได้อย่างไม่มีปัญหา เราเลือกอยากรู้อยากเห็นดีไหม อยากให้น้องแบบรู้สึก อู้ เป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ มีจินตนาการมากมาย ต่อไปเดี๋ยวเราจะสร้างเด็กผู้ชายกันต่อนะคะ ก็สร้างจากพันธุกรรมเหมือนเดิมค่ะ อ๋อ เรเนสเม่ก็คือ อ๋อ พี่น้องของเรเนสเม่นะคะ หุย สุ่มฝาแฝดเหรอ เออ ฝาแฝดหญิงชายอะไรทำนองนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ เออ สุ่มฝาแฝดนะคะ ดูดิ มีผู้ชายคนไหนบ้าง นี่ เท่จังเลย หรือว่าจะสุ่มพี่น้องชายนะคะ พี่น้องชายเนี่ย หน้าก็อาจจะไม่เหมือนฝาแฝดเนาะ เพราะว่า เอ่อ อาจจะได้รับพันธุกรรมมาจาก อ่า ทางพ่อทางแม่บ้าง แต่ถ้า แต่ถ้าเกิดว่าฝาแฝดเนี่ยก็จะเหมือนกัน แต่เป็นฝาแฝดชายหญิงใช่ไหมล่ะ สุ่มฝาแฝดอีกรอบดีกว่า นี่ เผื่อว่าได้เหมือนกัน เอาเป็นเด็กผู้ชายคนนี้แล้วกันนะคะ <laughs> น่ารักจิ้มลิ้มอ่ะ <laughs> โอเค มาดูเสื้อกันค่ะ เสื้อก็จะมี เอ่อ แขนยาวนะคะ คล้ายๆของผู้หญิงเลยค่ะ หู มีหมีแพนด้า มีน้องหมา มีช้างด้วย แล้วก็เสื้อแขนยาวค่ะ นี่น่ารักนะคะ สีคล้ายๆกันเลยเนาะ แล้วก็เสื้อค่ะ นี่ สีชมพู สีฟ้า สีส้ม สีเขียวค่ะ เหมือนกันเลย ชุดนี้ของผู้หญิงก็มีนะ เท่จังเลย แล้วก็ลายสก๊อตนะคะ ลายสก๊อตต้องสีแดง สีขาว สีเหลืองนะคะ แล้วก็เสื้อยืดค่ะ การ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ไปดูกันที่กางเกงกันค่ะ กางเกงก็จะมีผ้าอ้อมนะคะ สีขาวที่ใส่อยู่ แล้วก็กางเกงยีนค่ะ สีขาว สีดำ อะไรว่ากันไป แดง สีน้ำตาล เหลือง แล้วก็กางเกงขายาวค่ะ เหมือนกันเลย แล้วก็กางเกงแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาล นี่ว่ากันไปนะคะ มีหลายสี แล้วก็กางเกงขาสั้นค่ะ โอ้เท่จังเลยอะ่ะ โอ้สีแดงเลยเหรอ มาดูกันที่รองเท้าบ้างนะคะ รองเท้าก็จะมีสองแบบนะคะ นี่รองเท้าสองแบบ แบบนี้ก็เป็นรองเท้าสุภาพเนาะ ดูสิ แล้วก็รองเท้าเด็กนะคะ นี่รองเท้าเด็ก ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะให้เด็กเนี่ยใส่รองเท้าแบบนี้กันนะคะ เพราะว่ามันนุ่มสบาย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องประดับนะคะ ไม่ได้กดเข้าไปดูเลย เห็นไหมล่ะ มีแว่นด้วยค่ะ เด็กแว่น เด็กแว่น นี่ ของผู้หญิงก็มีนะคะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้กดเข้าไปดู ดูของผู้ชายแทนเนาะ แล้วก็มีแว่นแบบเท่นะคะ โอ้โห เด็กแนวนะคะ นี่ แล้วก็แว่น แว่นเด็กเรียนนะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ว่ากันไป ชุดเต็มตัวมีเสื้อสูทด้วยนะ เท่ไหมล่ะ โอ้ใส่สีอะไรดี ใส่สีฟ้าดีกว่า ชอบสีฟ้า ฟ้าโบชมพูสวยมาก แล้วก็รองเท้านะคะ รองเท้าต้องใส่แบบนี้ ดูสิ สีฟ้าขาวฟ้านะคะ โอ้ยังกลับไปงานโรงเรียนเลย ไปงานวันเด็กใช่ไหมเนี่ย ทรงผมดูทรงผมดีกว่า อ๋อ ทรงผมผู้ชายก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ทรงผู้หญิงหรือเปล่า แล้วก็หัวล้านเลย ผมยังไม่งอก อันนี้มีนิดนึง นี่ ก็เป็นทรงนี้แล้วกันเท่ดี ผมสีอะไรดีคะ อู้ สีบลอนด์เลยดีไหมเนี่ย ดีไหมดีไหมดีไหม เหมือนแบบเป็นเด็กฝรั่งแล้วผมสีเหมือนใครเนี่ย <laughs> เหมือนพ่อเหมือนแม่หรือเปล่า ฝาแฝดผมคนละสี เราต้องผมสีน้ำตาลสิ ครอบครัวผมน้ำตาล แล้วก็คิ้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับคิ้วนิดนึง คิ้วมีแบบไหนบ้าง นี่คิ้ว ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีแบบมอดพวกของเสริมนะคะ เพราะว่าเกมเพิ่งจะอัปเดตเอง เดี๋ยวก็จะมีแบบของเสริมเด็กเล็กมากมายเนาะ เราก็เลือกคิ้วแบบเดิม <laughs> สีแดง อ่ะ เลือกให้เข้ากับทรงผมบ้างเนาะ เป็นสีแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารัก ต่อไปเป็นชุดทางการค่ะ เดี๋ยวจะสุ่มนะคะ ชุดทางการสำหรับเด็กผู้ชาย อ๋อ ก็เป็นแบบ อืม เดี๋ยวนะ ติ๊กออกแบบนี้ดีกว่า นี่เราจะได้ดูทุกชุดเลย <laughs> มีชุดผู้หญิงโผล่มาด้วย เออ ชุดทางการเป็นประมาณนี้ <laughs> สวัสดีฮะ อยากใส่หมวกไง สีเขียวไม่รักธรรมชาติอะฮะ <laughs> ต่อไปเป็นชุดนอนนะคะ นี่ชุดนอนเราใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กผู้ชายเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เห็นผมไม่เป็นไร เอาเป็นสีส้มแล้วกัน โอ้ หรือว่าสีชมพู ส้มดีกว่า <laughs> ต่อไปเป็นชุด เอ่อ ชุดงานเลี้ยงนะคะ ใส่แบบไหนดีอะ โอ้โห เท่จังเลยอะ เออ น่ารักเนาะ ผู้ชายให้ตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ เดี๋ยวขอนึกชื่อก่อน อ่า เรเนสเม่ ในทไวไลท์เนี่ย ไม่มีลูกผู้ชายด้วยสิ เอ่อ ลูกผู้ชายชื่ออะไรดีอะ เอาเป็นชื่อ อืม ที่พี่ลินชอบแล้วกันเนาะ ก็บรูคลินนะคะ <laughs> เป็นลูกชายของเบคแฮมกับวิกตอเรีย ชอบอ่ะ เสียงก็ เอ่อ ประมาณนี้นะคะ เราจะเลือกให้เป็นเด็กแบบซุกซนดีไหม แบบขี้ร้องไห้ด้วย หรือว่าขี้เล่นดีคะ อยากให้แบบซุกซนเนาะ แบบ อืม เอาแต่ใจอะไรอย่างนี้นะคะ เออ หน้าคล้ายๆกันทุกคนเลย ต้องเข้าใจนะว่าสร้างจากพันธุกรรมนะคะ ทำไมมันมีติ๊กเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ สร้างเด็กๆกันเสร็จแล้วนะคะ แต่ที่อยากบอกคืออัปเดตแพทใหม่มาเนี่ย รู้ไหมว่านอกจากว่ามีวัยเด็กเล็กนะคะ มีอะไรเข้ามาอีก ใช่แล้วค่ะ มีฟันเข้ามาด้วย เห็นไหมอ้าปากเลย นี่มีจัดฟันนะคะ ดูสิ จัดฟันได้ด้วย ที่มีเข้ามาเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีภาคแวมไพร์ใช่ไหมคะ แล้วแวมไพร์เนี่ยเขาก็จะ แล้วแวมไพร์เขาก็จะมีเขี้ยวใช่ไหมล่ะ อันนี้ฟันกระต่ายนะคะ ก็เวลาพูดเนี่ยเราก็จะเห็นฟันของซิมอะไรประมาณนี้เนาะ จากที่แบบเราเห็นนิดนึง อันนี้ฟันเหลืองเหรอ <laughs> แล้วก็ฟันห่างนะคะ แล้วก็ฟันแบบ ไม่เท่ากัน <laughs> ต้องไปจัดฟัน เราเลือกแบบจัดฟันดีกว่าค่ะ นี่น่ารักเชียว โอ้ย อ้าปากอย่างนี้เลย เอ็ดเวิร์ดเป็นแวมไพร์จะเลือกยังไงดีล่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีแวมไพร์เข้ามาไง แต่ว่าจะมีเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ จัดฟันด้วยดีกว่า <laughs> หรือว่าจะเลือกเป็นฟันกระต่าย ฟันห่าง <laughs> ก็ไม่เป็นไร เป็นแบบปกติก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นแวมไพร์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ เป็นแวมไพร์ได้ก็จะมีเขี้ยวแล้วแหละ แล้วก็มีท่าเดินอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ เดินแบบแวมไพร์ค่ะ งั้นดูดิ ดูดิ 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 <laughs> เรียบร้อยนะคะ สร้างซิมก็ปาไปเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะเลือกรูปถ่ายกัน ครอบครัวนี้นะคะ อาจจะแบบผิวขาวมากไปหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรนะ อาจต้องเข้าใจนะคะ อ่า เป็นภาพไหนดีอะ ทำไมเอ็ดเวิร์ดไม่อุ้มลูก ให้เบลล่าอุ้มอยู่คนเดียว นี่ภาพนี้ก็น่ารัก ดูซิ ภาพไหนดี ภาพไหนดี <laughs> ทำไมไม่อุ้มลูกอะ ไม่อุ้มจริงๆอะ นี่ อันนี้ปกตินะคะ เดี๋ยวดูอีกดีกว่า แบบนี้หรอ แบบนี้ก็น่ารักนะ อุ้มลูก โอเค งั้นเป็นรูปนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ แต่ว่าเล่นในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ แค่นี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วละสิ ทุกคนอยากให้คลิปมาไวๆใช่ไหม ถ้าอยากให้คลิปหน้ามาไวๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สำหรับ mod ภาษาไทยนะคะ พี่รินใช้ของคุณเซวรัตสามสิบสอง จากบอร์ดไทย The Sims สี่ นะคะ ล่าสุดเนี่ยเขาก็เพิ่งอัปเดตวันที่ สิบสาม มกราคมนี้เลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ เข้ามาดาวน์โหลดกันได้เนาะ ก็ดาวน์โหลด mod นะคะ ก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอัปเดตนะ นี่ไงอัปเดตไวต่อแตะ ก็คลิปนี้นี่เองนะคะ ที่พี่ลินพูดไปต้นคลิปเลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้พวกเราได้เล่นภาษาไทยกัน ก็ได้เข้าใจกันมากขึ้น สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลด mod ภาษาไทยได้ฟรีเลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปเลย เบลล่านะคะ ถ้ามีคนถามว่าหน้าคล้ายใครใช่แล้วค่ะ หน้าคล้ายสคิปเปอร์นะคะ ต้องบอกว่าสคิปเปอร์ในเรื่องบาร์บี้เนี่ย คล้ายเบลล่ามากกว่า อีอี มาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ rindere chan ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์